เล่าเรื่องเล่า พ่อได้เขียนจดหมายหาลูกที่เรือนจำลูกรักปีนี้พ่อสุขภาพไม่ค่อยดี ไม่สามารถขุด ขุดดินปลูกมันสำปะหลังได้ ถ้าปีนี้ลูกอยู่กับพ่อ เราคงได้ช่วยกันขุดดินปลูกมันสำปะหลังกันนี้ ลูกชายก็ได้อ่านจดหมายของพ่อ ทีนี้ก็เลยตอบจดหมายกลับว่า พ่อครับ พ่อไม่ต้องกังวลเลย เรื่องการขุดดินปลูกมันสำปะหลังของพ่อ ก็ได้เขียนตอบพ่อไว้ว่า เงินที่ผมขโมยมา ผมก็ได้ฝังไว้เนี่ยฝังไว้ที่ไร่ของเราเนี่ย ที่จะขุดปลูกมันสำปะหลังนั่นแหละ นี้จดหมายก็ได้ถูกส่ง แต่ก็ต้องตรวจสอบก่อนเนาะตำรวจก็ได้อ่าน ทีนี้พอรู้แล้ว แกก็เลยแบบเตรียมกำลังพลเต็มที่เลย ไปหาขุดที่ไร่มันสำปะหลัง เพื่อที่จะหาเงินที่ซ่อนไว้ ขุดกันทั่ว หาเงินแต่ไม่เจอ ทีนี้ช่วงเช้าลูกชายก็ได้เขียนจดหมายหาพ่อว่า ผมคิดว่าพ่อน่าจะพร้อมแล้วนะที่จะปลูกมันสำปะหลัง แล้วก็บอกว่าผมอยู่ที่นี่อ่ะผมช่วยพ่อแล้วก็ทำให้พ่อได้เท่านี้จริงๆ เรื่องราวก็มีอย่างที่เล่าเนี่ยครับ